โอเคครับผมสวัสดีครับ ร้านสาวน้อย บิ๊กไบค์นะครับผมวันนี้มานำเสนอเจ้า ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ปี สองพันสิบหก สีไตรคัลเลอร์ เนาะ เอ่อคันนี้ ภาษีเพิ่งจะขาดนะครับเดี๋ยวไปต่อให้ ไม่มีปัญหาเรื่องภาษีเนาะก็คือเรามาชมรถกันดีกว่าเนาะ สภาพโดยรวมก็ เอ่อพอได้นะผมว่าพอได้พอได้ รถก็ เจ้าของเดิม จอดนะครับผมเอามาก็มาเก็บล้างหน่อย นะจอดจอดนานมากคันนี้จอดจนแบบว่าฝุ่นกังกันเลยทีเดียว นะครับโอเคไปดูรถกันนะ อ่าป้ายทะเบียนไม่ใช่ทะเบียนนี้นะครับทะเบียนนี้ถอดไปแล้วนะ เจ้าของเก่าเขาถอดออกไปแล้วนะครับ สภาพประมาณนี้นะ รถคันนี้มีตำหนินิดๆหน่อยๆนะครับผมเดี๋ยวผมชี้ให้ดู นะครับ มีตรงท่อเนาะ นี่ นี่นะครับตรงคอท่อนะครับ แล้วก็ตรงแข้งเครื่องนิดนึง อ่ะ หนึ่งนะเป็นรอยรอยรอยเหมือนรอยขูดๆนะ ไม่ไม่ใช่รอยล้มนะครับ อ่าแล้วก็มีอ่าไอตัว กันล้มนะครับมีรอยหน่อยๆ โดยรวมประมาณนี้ เนาะ รถเจ้าของเก่าถอดโช้คนะครับออกไปเป็น วาย เอส เอส นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ สองหมื่นหกพันสี่ร้อย กว่า นะครับ โดยรวมประมาณนี้เลย โอเค หลีเลี้ยวในตัวนะครับ อันนี้จะมีไฟซีนอนนะ ไฟหน้าซีนอน โอเคครับผมตามนี้เลยครับ